ข้อที่ยี่สิบนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะ ตั้งใจฟังนะ อ่า นายหวังดีต้องการเช่าซื้อรถยนต์จากบริษัทเจอดีนะคะ โดยบริษัทเนี่ยให้เงินกู้จำนวนเท่าไหร่คะ หกแสนบาท ดอกเบี้ยที่ดอกเบี้ยที่ต้องชำระเนี่ยคงที่นะ สี่เปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา ห้า ปี เหมือนกันไหม เหมือนข้อตะกี้ไหม เหมือนนะคะ แต่การคำนวณไม่เหมือนกันนะ เขาถามว่านายหวังดีเนี่ยต้องผ่อนชำระค่าเช่าเนี่ยต่อเดือนเท่าไหร่ เมื่อกี้เราหาอะไรคะ ดอกเบี้ยทั้งหมด แต่ตอนนี้ต้องมาหาอะไรคะ ตารางการผ่อนชำระของของนายหวังดีต่อเดือนเป็นเท่าไหร่ อ่า เพราะฉะนั้นจำสูตรได้หรือเปล่า คุณครูขอตีตารางก่อนนะ อ่า สูตรการผ่อนชำระต่อเดือน สูตรนะคะ จากอะไรคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าเงินต้น อ่า เงินต้นนะ บวกอะไรเอ่ย บวก ดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมด อ่า ใช่ไหม เป็นสูตรที่สองที่คุณครูให้เมื่อกี้นะ ดอกเบี้ย คุณครูขอเขียนย่อเนาะ ดอกเบี้ยทั้งหมด อ่ะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วยจำนวนงวด อ่า ว่าหนึ่งงวดเนี่ยเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ อ่ะ ง่ายๆเลย อ่ะ เรามาดูก่อน เงินต้นในที่นี้เรารู้ละ เท่าไหร่คะ เงินที่กู้มา หกแสนบาท อ่า หกแสนนะ บวกด้วยดอกเบี้ยทั้งหมด เรารู้หรือยัง ดอกเบี้ยทั้งหมดข้อนี้ อ่า ยังไม่รู้ เราเว้นไว้ก่อนนะคะ อ่า ต่อไป เขาบอกว่าจำนวนงวด จำนวนงวดเราหาได้จากอะไรเอ่ย เราสามารถเอาระยะเวลามาไล่เลยนะ แต่ในหนึ่งปีเนี่ยจำนวนงวดหนึ่งปีเนี่ย หนึ่งปีเราจะมีทั้งหมดสิบสองเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาจำนวนปีคูณด้วยจำนวนเดือนต่อปีด้วย เพราะฉะนั้นก็คือ ห้าคูณกับสิบสองนั่นเอง เราก็จะได้งวดทั้งหมดนะคะ เท่าไหร่คะ หกสิบงวดนะคะ อ่ะ ครูเขียนใหม่นะ ข้อนี้คือหาจากอันนี้แล้วนะ เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้นะคะ เราจะได้จำนวนงวดทั้งหมดเลยนะ อ่า ก็คือหกสิบงวดนั่นเอง อ่ะ ลบก่อน เลขหกไม่สวย อ่า หกสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรก่อนตอนนี้ เราต้องหาดอกเบี้ยทั้งหมดก่อนนะคะ อ่า ดอกเบี้ยทั้งหมดเมื่อกี้เราเคยหามาละ ว่าดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยหาจากอะไรคะ เงินต้น คูณกับอะไรนะ คูณกับดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็คูณกับระยะเวลา อ่าเพราะฉะนั้นเงินต้นในที่นี้นะคะเมื่อกี้เขาบอกแล้วนะของนายหวังดีก็คือ หกแสน บาท หกนะ คูณเลยคะ ดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยคุณครูให้หาเป็นอะไรคะจากเปอร์เซ็นต์ทำเป็นเศษส่วนนะคะ ก็คือสี่ส่วนหนึ่งร้อย คูณระยะเวลาก็คือห้านั่นเองนะคะ อ่าเราก็ตัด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 เมื่อกี้คำนวณออกมาแล้วนะ อ่าคุณครูรวบยอดเลยนะคะนักศึกษาก็ตัด อ่าตัดศูนย์ออกสองตัวก่อน ฉะนั้นครูคิดคำนวณจากการคูณเลยนะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมดเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท อ่าเราหาได้แล้วก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเราเอามาใส่ที่ตรงนี้เลยนะคะที่ดอกเบี้ยทั้งหมดที่เราเว้นไว้อยู่ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เจ็ดแสน สองหมื่น หารด้วยอะไรคะเราบวกกันก่อนนะข้างบนหารด้วยหกสิบ อ่ะไม่เห็น แป๊บนึงนะคะ ครูขอลบตรงนี้ก่อนนะ อาจจะเขียนตัวหนังสือใหญ่ไปนิดนึง อ่าเจ็ดแสน สองหมื่นนะ หารด้วยหกสิบ เราตัดศูนย์ไปก่อนเลย อ่าหกตัดเจ็ดหกหนึ่งหก ได้หนึ่งนะ อ่าหกอะไรได้สิบสอง หกสอง สิบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองอ่าตอบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ